สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้าน Beat Bike Shop ร้านเราตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง2ซอย19นะครับ อยู่ข้างๆกับโลตัสคลอง2เลย วันนี้ผมจะพามาชม สายสปอร์ตนะครับ Kawasaki ZX6R ABS ปี 2019 สีเขียวสุดหล่อคันนี้ รถสภาพสวยมากๆนะครับ ทั้งคันไม่มีล้มไม่มีชน ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น รถหล่อๆสวยๆเลยคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลขไมล์กันว่า ZX6R คันนี้วิ่งมากี่โลแล้วไปชมกัน เลขไมล์ 11,739 กิโลนะครับ ไมล์แท้นะครับ ไม่มีการกอไมล์รับประกันคืนเงินเต็มจำนวน ส่วนระบบไฟติดทุกจุดนะครับ แต่ไฟพาหมาก ไฟเลี้ยว ไฟสูง ไฟต่ำ ตัวเตาะไฟ โหมดเมิดปรับได้ปกติเลยครับ ระบบไฟติดทุกจุด
เฮ้ยกูจะพูดอะไรวะเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
มาครับเดี๋ยวมาดูสภาพรอบคันของ ZX6R คันนี้ สภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง ทั้งของเดิมทั้งของแต่งมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะบอกไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาดูจานหน้า จานหน้าไม่มีเส้นไม่มีรอยสวยนะครับ รถวิ่งหมื่นกว่าโลจานยังสวยเหมือนกัน ปั๊มหน้านิชชินตรงรุ่นนะครับ ส่วนวงล้อแม็กเป็นวงล้อแม็กเดิม สีเดิมจากโรงงานทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ ดอกยางหน้าเต็มครับ พวกแฟริ่ง สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ทั้งคัน กระจกหน้าเดิม กระจกสองข้างเดิมนะครับ ชิวหน้าเดิม ส่วนถังสภาพถังไม่มีรอยบุบนะครับเดิมๆสีเดิม ถังเดิมจากโรงงาน ส่วนเบาะคนซ้อนเบาะคนขับ เบาะเดิมหนังเดิมนะครับ แล้วก็ดูเครื่อง สภาพเดิมนะครับ จากโรงงานไม่มีแกะไม่มีซ่อม ทางร้านจะไม่รับเครื่องที่แกะหรือซ่อมมาแล้วนะครับ สภาพสวยๆเครื่องเดิมๆจากโรงงาน มีของแต่งมาด้วยก็คือท่อนะครับ ท่อแต่งสลิปออนแบบลั่นๆเลยคันนี้ ส่วนจานหลังก็เต็มสวยนะครับ ปั๊มหลังนิชชินเช่นกัน แล้วก็ท้ายจะเป็นท้ายแต่งนะครับ ท้ายแต่งพับขึ้นพับลงได้นะครับ ไฟเลี้ยวหลังไฟหลังนี่จะเป็นไฟหลังแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวในตัว ไปดูโซ่สเตอร์กัน ส่วนโซ่สเตอร์ยังสวยนะครับ ใช้ได้ปกติฟันครบทุกฟันนะครับ ไม่มีล้มโซ่สเตอร์ใหม่ๆ สวยครับรถสภาพ คันนี้สวยทั้งคันนะครับ รถวิ่งหมื่นกว่าโลสภาพใหม่ๆ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกัน Kawasaki ZX6R ABS ปี 2019 สีเขียวหล่อคันนี้ ร้านบีทไบค์ช็อปได้ตั้งราคาอยู่ที่ ราคาซื้อสด 299,000 บาท ราคาจัดไฟแนนซ์ 309,000 บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ ร้านบีทไบค์ช็อปโปรลดสุดประเทศ ฟรีค่าจัด ฟรีโอน ฟรีประกัน ลดจากหน้าป้าย 10,000 บาท ถึง 60,000 บาท ทุกคันในร้าน รับประกันเครื่องระบบไฟ 1 เดือนเต็ม ส่งฟรีเฉพาะเขตปริมณฑลอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพจบีทไบค์ช็อปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ